ถ้าฉันกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้วใครจะดูแลแฟนของฉันล่ะ ไม่ต้องห่วงนะเพื่อน นายตั้งใจฟังฉันให้ดีนะ ลูก และภรรยาของนาย ฉันจะเป็นคนดูแลเอง นายไม่ต้องเป็นห่วงนะเพื่อน ถึงแม้ว่าตัวของนายจะไม่มีอีกแล้วแต่ฉันก็ยังจะ เป็นเพื่อน แล้วก็ เป็นคนรักให้กับ ภรรยาของนายนะเพื่อนรัก
หมายความว่าต่อแต่นี้ไปคุณจะเป็นคนดูแลฉันกับลูกใช่ไหมคะ
พ่อจ๋า ผมรักพ่อ โอ้ยแม่จ๋าผมอยากกินนม
ไม่ต้องร้องนะลูก
จะบ้าหรือไง อย่านะเฟ้ยนั่นมันลูกของฉัน
ที่รักคะคุณต้องรู้จักปล่อยวาง ต่อแต่นี้ไปเขาจะเป็นคนดูแลฉันและลูก
บ้าไปแล้วฉันไม่ยอมหรอก
เฮ้ยเพื่อนนี่นายทำบ้าอะไรของนายน่ะ
ฉันจะแพร่เชื้อใส่นาย
เฮ้ย เฮ้ยนี่มันอะไรกัน พระเจ้านี่นายทำอะไรกับฉันนะ ไม่